เคยสงสัยกันไหมครับว่าชีวิตคนคนหนึ่งเนี่ยจะสามารถอุทิศเพื่อสร้างอะไรที่ยิ่งใหญ่ และยั่งยืนทิ้งไว้บนโลกนี้ได้บ้าง วันนี้เราจะมาหาคำตอบผ่านเรื่องราวของหลวงปู่โต๊ะแห่งวัดประดู่ฉิมพลีกันครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าทั้งชีวิตของท่านนี่แหละ คือคำตอบของคำถามนี้เลย ใช่ค่ะ เป็นคำถามที่ลึกซึ้งนะคะ แล้วหลายคนก็อาจจะเคยถามตัวเองแบบนี้เหมือนกัน แต่สำหรับหลวงปู่โต๊ะแล้วเนี่ย ผลงานที่ท่านสร้างไว้ตลอดชีวิตของท่าน โอ้โห มันให้คำตอบที่น่าทึ่งมากๆเลยครับ ให้เราได้มาศึกษาแล้วก็เรียนรู้กันในวันนี้ เอาละครับ เพื่อที่จะเข้าใจมรดกที่ยิ่งใหญ่ของท่านเนี่ย เราคงต้องย้อนกลับไปดูกันที่จุดเริ่มต้นกันก่อนเลย จุดเริ่มต้นของชายผู้ที่จะกลายเป็นตำนานแห่งศรัทธาท่านนี้ครับ ช่วงชีวิตของท่านนี่ตั้งแต่ปีพศ สองพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ โห ลองนึกภาพตามนะครับ เกือบร้อยปีเลยนะฮะ เป็นช่วงเวลาที่บ้านเมืองเราเปลี่ยนแปลงไปแบบพลิกฟ้าพลิกแผ่นดินเลย แต่มีสิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนไปเลยครับ นั่นก็คือความผูกพันที่หลวงปู่มีต่อสถานที่เพียงแห่งเดียว นั่นก็คือวัดประดู่ฉิมพลีนี่เอง แล้วท่านมาถึงจุดนี้ได้ยังไง เส้นทางจากเด็กธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งก้าวเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์เนี่ย มันเริ่มต้นขึ้นยังไงกันแน่ ต้องบอกว่ามีจุดเปลี่ยนที่น่าสนใจมากๆเลยครับ คือลองนึกภาพเด็กชายคนหนึ่งนะคะ จากสมุทรสงคราม เดินทางเข้ามาในกรุงเทพตอนอายุแค่ สิบสาม ปีเท่านั้นเอง ซึ่งนี่มันไม่ใช่แค่การย้ายบ้านธรรมดานะครับ แต่มันคือการเลือกเส้นทางชีวิตที่ โอ้โห แตกต่างไปจากเดิมโดยสิ้นเชิงเลย แล้วพออายุ สิบเจ็ด ท่านก็บรรพชาเป็นสามเณร จนกระทั่งปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ก็ได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุอย่างสมบูรณ์ที่วัดประดู่ฉิมพลีนี่แหละค่ะ ซึ่งที่นี่เนี่ยก็ได้กลายเป็นทั้งบ้าน แล้วก็เป็นศูนย์กลางชีวิตของท่านไปเลยนับตั้งแต่นั้นมา แล้วก็มาถึงจุดเปลี่ยนที่ต้องบอกว่าสำคัญที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตของท่านเลยครับ เมื่อภารกิจที่ยิ่งใหญ่ในการดูแลรักษาวัดประดู่ฉิมพลีทั้งวัดได้ตกมาเป็นของท่าน ใช่แล้วครับ ในปีพศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ท่านได้รับแต่งตั้งให้เป็นเจ้าอาวาส ซึ่งมันไม่ใช่แค่ตำแหน่งนะ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของภารกิจการสร้าง การพัฒนาที่จะดำเนินต่อไปยาวนาน อีกเกือบ เจ็ดสิบ ปีเลยทีเดียว ทีนี้เราต้องเข้าใจก่อนว่าวัดประดู่ฉิมพลีเนี่ยไม่ใช่วัดธรรมดาธรรมดาทั่วไปนะครับ ที่นี่คือมรดกทางประวัติศาสตร์และสถาปัตยกรรมชั้นเอกเลย สร้างมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ สาม นั่นแหละด้วยสถาปัตยกรรมที่เรียกว่าแบบพระราชนิยม ที่เน้นความแข็งแรง ทนทาน สง่างามมากๆ ไม่ว่าจะเป็นพระอุโบสถขนาดใหญ่ หรือพระเจดีย์ทรงรามันบนฐานแปดเหลี่ยมที่เป็นเอกลักษณ์มากๆ แถมยังมีพระพุทธรูปปางสุโขทัยที่งดงาม แล้วก็เป็นที่เคารพศรัทธาสุดๆ คือทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นสมบัติล้ำค่าที่หลวงปู่ได้รับมอบหมายให้ดูแลครับ แล้วทีนี้ตลอดชีวิตของท่านเนี่ย หลวงปู่ได้สร้างมรดกอะไรไว้บ้าง ถ้าจะให้เข้าใจง่ายๆนะครับ เราอาจจะมองคุณูปการของท่านผ่านเสาหลักๆสองต้น ที่ท่านสร้างไว้ค้ำจุนทั้งพระศาสนาและก็ชุมชนโดยรอบเลย มาดูกันที่เสาหลักต้นแรกกันเลย ก็คือเรื่องการศึกษาครับ และต้องบอกเลยว่านี่คือวิสัยทัศน์ที่น่าทึ่งมากๆของท่านเลยนะคะ เพราะอะไร เพราะท่านไม่ได้มองแค่การศึกษาทางธรรมสำหรับพระเณรเท่านั้น แต่ท่านมองไปถึงการศึกษาของเด็กๆในชุมชนด้วย ท่านก่อตั้งโรงเรียนประถมศึกษาตั้งแต่ปี สองสี่ห้าห้า คือเป็นเจ้าอาวาสได้ไม่นานก็ทำเลย นี่มันคือการวางรากฐานที่สำคัญมากๆให้กับอนาคตของชุมชนอย่างแท้จริงเลยครับ แล้ววิสัยทัศน์ของท่านเรื่องการเผยแผ่เนี่ยนะ มันไม่ได้หยุดอยู่แค่ในประเทศไทยนะ ลองนึกภาพตามดูนะครับ ปี สองสี่เจ็ดเจ็ด ท่านเดินทางไปถึงมาเลเซีย สิงคโปร์ ยุคนั้นการเดินทางมันลำบากขนาดไหน โอ้โห นี่มันไม่ใช่แค่การไปเที่ยวธรรมดา แต่มันคือภารกิจของนักบุกเบิกเลยครับ ที่นำเอาพระธรรมคำสอนข้ามน้ำข้ามทะเลไปสู่ผู้คนในดินแดนใหม่ๆ อ้าวล่ะครับ นอกจากจะสร้างคนผ่านการศึกษาแล้ว เสาหลักต้นที่สองในมรดกของท่านก็คือการสร้างสถานที่ครับ ท่านเป็นทั้งนักสร้างแล้วก็นักบูรณะตัวจริงเลย หกสิบเก้า หกสิบเก้า ปีครับ นี่คือระยะเวลาที่หลวงปู่ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาส ไม่ใช่ หก ปี ไม่ใช่ เก้า ปี แต่คือ หกสิบเก้า ปี ลองคิดดูสิครับว่ามันนานขนาดไหน มันคือช่วงชีวิตของคนคนหนึ่งเลยนะฮะ คือการได้เห็นเด็กคนหนึ่งเกิดเติบโตจนแก่เฒ่า มันคือการอุทิศตัวเองแบบไม่เคยหยุดพักเพื่อเป้าหมายเดียวจริงๆ เป็นตัวเลขที่บอกเราเรื่องราวความทุ่มเทที่หาใครเทียบได้ยากมากๆครับ และผลงานการสร้างของท่านเนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่ในรั้ววัดนะครับ คือท่านทำทุกอย่างเลยจริง ๆ ตั้งแต่โรงเรียน หอสมุด เขื่อนริมคลอง ไปจนถึงถนนคอนกรีต สะพาน กุฏิพระ ศาลาการเปรียญ หรือแม้แต่การบูรณะของเก่าอย่างวิหารแล้วก็พระเจดีย์ คือท่านมองภาพใหญ่ทั้งหมดเลย ท่านไม่ได้แค่ซ่อมแซมวัด แต่ท่านกำลังสร้างชุมชนที่แข็งแรงขึ้นมา เพื่อให้ทุกคนมีชีวิตที่ดีขึ้น ทั้งทางโลกแล้วก็ทางธรรมไปพร้อม ๆ กัน และเมื่อการสร้าง การพัฒนา มันดำเนินมาเกือบตลอดทั้งชีวิตของท่าน เราก็เริ่มได้เห็นภาพชัดขึ้นเรื่อยๆครับว่ามรดกที่แท้จริงที่ท่านทิ้งไว้ มันคืออะไรกันแน่ หลวงปู่ท่านมรณภาพในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ครับ แต่ภารกิจสุดท้ายที่ท่านตั้งใจจะทำก็คือการบูรณะพระอุโบสถหลังใหญ่นี่แหละ มันยังเป็นแค่แผนงานอยู่เลย แต่มันไม่ได้จบลงไปพร้อมกับท่านนะครับ ความตั้งใจของท่านเนี่ยกลายเป็นแรงผลักดันที่ยิ่งใหญ่ ให้ลูกศิษย์ลูกหาช่วยกันสานต่อเจตนารมณ์ของท่าน จนกระทั่งสำเร็จลุล่วงในที่สุด และนี่แหละครับ คือสิ่งที่เรื่องราวของหลวงปู่ได้ทิ้งไว้ให้เราได้กลับมาขบคิดกัน ว่าบางทีมรดกที่แท้จริงแล้วเนี่ยอาจจะไม่ใช่สิ่งปลูกสร้างใหญ่โตที่เรามองเห็นด้วยตา แต่คือแรงบันดาลใจที่มองไม่เห็นต่างหาก เป็นแรงบันดาลใจที่ส่งต่อ ที่กระตุ้นให้คนรุ่นหลังๆ อยากจะลุกขึ้นมาทำมาสร้างสรรค์สิ่งดีๆต่อไปเรื่อยๆ อย่างไม่มีวันสิ้นสุด